Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะครับกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่น2นะครับผมก็กลับเข้ามาแล้วนะในค่ำคืนที่ลีกกำลังจะปิดตัวลงในบัดนี้แล้วนะครับ <laughs> ก็เหลือเวลาน้อยจัดๆเลยนะสำหรับใครที่แบบว่ากำลังต่อสู้อยู่ก็ให้รีบพยายามหน่อยนะครับเพราะว่าเหลือน้อยจัดๆแล้วนะครับเวลาตอนนี้ลีกใหม่ก็ใกล้จะ เข้ามาแล้วนะครับเหลือเวลาอีกก็ยังหลายวันนะถ้าเอากันจริงนะเหลืออีก4วันนะครับผมนั่น ก็ตอนนี้ลีกนี้ก็เหลือเวลาอีกแค่12นาทีนะครับ <laughs> จะมีใครมั่งที่จะได้ GRYPOSUCHUS นะครับผมนะหนึ่งในนั้นก็คงต้องเป็นผมอยู่แล้วล่ะ <laughs> ผมก็อยู่ rank Dominator อันดับที่86นะผมมีแต้มอยู่ 1,581 นะครับดูผู้ลังท้ายหน่อยผู้ลังท้ายตอนนี้ก็มีแต้มอยู่ 1,454 นะครับผมนะดูผู้นำหน่อยดิ 3,281 <laughs> โอ้ยแก่งจะจัดเลยทีเดียวนะครับก็เหลืออีกแค่12นาทีฝ่าๆนะปะเรามาทำอะไรให้โลกมันจดจำหน่อยแล้วกันนะ <laughs> หลังจากที่ลีกนี้กำลังจะจากไปแล้วผมก็กำลังจะได้แล้วนะครับปะลุยกันดีกว่านะครับ เอาอันไหนดีอะ เอาแบบไม่ต้องสุดมากก็ได้นะเอาไปตีแบบเหยาะๆเหยาะๆก็พอ <laughs> ไม่ต้องเล่นมันให้มันโหดเกินไปนะครับ เอาแค่ธรรมดาพอธรรมดาธรรมดา <laughs> นี่ธรรมดาของมึงแล้วใช่ไหมอ่ะไปลุยกันดีกว่านะครับผม มาดูคู่ต่อสู้กันหน่อยนะจ๊ะดูซิว่าจะแข็งแกร่งระดับไหนนะครับ ผมว่าต้องแข็งกร้าวสุดๆเลยทีเดียวไหนดูซิเอ้ย <laughs> เจอมาสโตดอนเลเวล34ว่ะ <laughs> โอ้ยแต่ละตัวไม่ธรรมดานะครับอ้าวเกมผมบั๊กหน่อยๆนะครับนี่ผมใช้ตัวนี้ชื่อ77นะครับ <laughs> ผมทำไงดีอะ ป้องกันหน่อยดีกว่า ไหนๆก็ไหนๆนะป้องกันสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวเขาจะหาว่าเรานี่แบบว่าใส่เก็บ stack อย่างเดียวไม่ได้เราต้องป้องกันสักนิดนึง <laughs> ตาเขียวเลยนะครับ ลีกหน้าก็เป็นอีโกโนดอนนะครับซึ่งอีโกโนดอนก็จะผสมมาเป็นตัวนี้นะครับดีดออกไปแล้ว <laughs> แม่กูจะพูดซะหน่อยมึงก็ดีดออกไปนะครับอีโกนูโซคัสนะครับ ให้มันได้อย่างนี้สิออกมาแล้วนะครับตัวที่น่ากลัวที่สุดเลยของมันนะครับ ผมต้องป้องกันไหมป้องกันดีป่ะ เอาความชัวร์เอาความชัวร์ <laughs> มันกะว่าจะเอามาล้มอินโดมินัสเล็กของผมนะครับนี่คงยากว่ะคงยากว่ะเดี๋ยวเราซิกแซกหลบไปนะครับ <laughs> ฉันไม่ยอมแกฆ่าง่ายๆหรอกฉันจะบอกให้ อันแน่ ให้มันได้อย่างนี้สิป้องกันไม่ได้แล้วนะครับ เอ้ยลูกนี้ป้องกันก็ดีอ่ะโถ่ <laughs> อาการนี้สงสัยจะแย่แล้วอ่ะ โดนแน่เลยไม่น่ารอดโดนตั้มแน่ๆตั้ม ไม่ตั้มว่ะโอเค ถ้าไม่ตั้มอย่างนี้ก็ ป้องกัน1ป้องกัน2ป้องกัน3ป้องกัน4ป้องกัน4อยู่แล้วป้องกัน4อยู่นะ เอ้ยมาเลยผมนึกว่าจะโดนตั้มซะแล้ว <laughs> มา <laughs> เดี๋ยวฉันจะล้มแกอยู่นี่แหละ ดีมากที่แกออกปรากฏตัวมาก่อนเพราะแกนี่มันตัวปัญหาสุดๆนะ โอเค ทีนี้ก็ล้มได้สบายๆแล้วนะครับ <laughs> จะเล่นกันอย่างนี้ก็ได้แกคิดว่าฉันจะหลบแกอยู่ตลอดไปหรืองั้นเหรอไม่มีทางตายซะเถอะอย่าอยู่เลยงับก็ให้ตายไหม เอ้ยไม่ตายว่ะผมลืมไปมันเหลือสแต็กหนึ่งอ่ะโอ้โหเล่นอะไรวะกูชิบหายจะจัดเลยทีเดียวเราเนี่ยแหละต้องเป็นฝ่ายตายนะ มันเปลี่ยนตัวไหมไม่เปลี่ยนว่ะไม่โจมตีด้วยโอ้ยให้มันได้อย่างนี้ดิไม่โจมตีใช่ไหมผมจะป้องกัน1 2 3 1 2 3 4จะไหวไหมเนี่ย1 2 3 4ไหวตายก็ไม่เป็นไร นานมี6ว่ะทีนี้เราตายแน่ <laughs> ลุงงี้ป้องกัน5ก็ดีอ่ะมาดูสิเอ้ยผมว่ามันโจมตี5เหลือ1อ่ะดูสิ <laughs> มาวัดใจกันใหม่โจมตี6ว่ะผมตายนะ เรียบร้อยโรงเรียนจีนตายแล้ว <laughs> ไปเล่นให้มันยากซะงั้นนะเราอะโถเอ้ย ให้ไม่ได้อย่างนี้สิ <laughs> เดี๋ยวผมจะเล่นให้ยากกว่านี้เข้าไปอีกนะครับอ่ะไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะว่าเราเก่งเกินไปไงเราก็เลยต้องออมฝีมือซะหน่อยโอเค <laughs> ตายซะจัดการมันแค่แดงนี่นะ กลับมาแล้วนะครับยังพูดต่อยังไม่จบเลยอีโกโนซูคัสนะครับผมก็เป็นตัวไฮบริดจากอีโกโนดอนนะครับซึ่งอีโกโนดอนจะเข้าในลีกต่อไปแล้วนะครับอีก4วันเท่านั้นนะครับผมมา เอ้ยไม่โจมตีอ่ะใจมันไม่ได้ไงโถ่เอ้ย ป้องกัน1 2 3 4 5นะครับต้องใช้สูตร5และสูตร5 <laughs> มันเล่นสูตรเดิมเลยไม่มีผิดนะครับโอเค เดี๋ยวผมจะทำให้มันรู้ว่าสูตรนี้ใช้ไม่ได้ผลกับผมนะครับ <laughs> จะดักให้หมดเลยทีเดียวมานะโจมตี5เหลือไป1อีกแล้วไอ้บ้านี่เล่นสูตร1ด้วยนะ ให้มันได้อย่างงี้ <laughs> ฉันไม่จำเป็นต้องใช้อินโดมินัสเล็กก็ได้ ฉันจะขยี้แกอยู่นี่แหละตายซะเถอะ จระเข้แดงนี่นะเรียบร้อยแหม ให้มันได้อย่างงี้อย่ามากำเหอะกำเหลิมเหิมใจตรงนี้พูดยังพูดจะไม่ถูกเลย <laughs> มามันจะกล้าโจมตีผมไหมโอ้โหตัวหนามเต็มไปหมดเลยอ่ะนี่มันได้จากลีกก่อนใช่ไหม เลเวล35แล้วอะผมตายแล้วนะครับ damage เยอะจัดๆเลยทีเดียวเป็นตัวที่กินพืชที่โคตร damage เลยทีเดียวแต่เลือดน้อยมากเลยนะครับอย่างงั้นก็เคี้ยวง่ายเลยทีเดียว ดูซิอินโดมินัสเล็กจะกัดตรงไหนนะครับมา ว้าคำรามก็ไปตบหนามออกตบหนามออกแล้วก็งับนะครับโอ้โหเรียบร้อยโอ้โหอย่างนี้นี่เอง ไม่เข้าไปงับก่อนนะครับกลัวโดนหนามเรียบร้อยไปแล้ววู้ฮู้ได้31น่ะส่งท้ายนะครับ เจ๋วจำสุดๆเลยทีเดียว ดูซิว่ายังเหลือเวลาอีกหรือเปล่านะครับแต่ว่าขอแบงค์เขียวสัก500แล้วกัน <laughs> เฮ้ยผมไม่เห็นการ์ดอัลฟาเลยนะที่หมุนๆติ๊ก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 เนี่ยมันหายไปไหนวะการ์ดอัลฟา <laughs> อ่ะก็เหลืออีก7นาทีนะครับมาเล่นกันต่อดีกว่านะครับโอ้โหไม่ได้เลยว่ะ เรามันคนขยันนะมันต้องเล่นซะหน่อยนะครับผมจะเอาเป็นตัวไหนดี เล่นไปก็เสียแบงค์ไปเรื่อยนะเนี่ยผมจะเอาโดโดมาเล่นดีกว่า <laughs> เอาโดโดไม่เอาโดโดตัวนี้เก็บไปนะครับผมจะเอา โดโดตัวนี้ ผมจะเอาโดโดตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาไม่เอาโดโดดีกว่าเอาตัวนี้ไปดีกว่านะครับ <laughs> แล้วก็เอาคอมปี้ไปนะครับแล้วก็เอา <laughs> ผมไม่ต้องพูดถึงนะครับผมก็จะเอาอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือโดโดนะครับ มา <laughs> วัดใจกันว่าใครจะเจ๋วแน่มากันลุย มาดูคู่ต่อสู้กันนะครับเอาตัวใหม่ไปเล่นเลยนะ <laughs> อยากจะรู้เหมือนกันว่าฝ่ายตรงข้ามจะเป็นยังไงโอเค ปะทะเดือดแน่งานนี้ <laughs> เอ้ยให้มันได้อย่างนี้สิเราบ้าบอที่สุดเลยทีเดียวเก็บ stack นะครับเอามาเพื่อเก็บ stack โดยเฉพาะนะเอาโดโดมาตัวแรกก็ดีอ่ะ <laughs> พลาดไปหน่อยว่ะมา สามจิ๋วสามเรียกว่าสามเผ่าพันธุ์เลยทีเดียว <laughs> โจมตี2นะครับยังอยู่ได้โอเค สบายบื้ออะพูดง่ายๆป้องกันไหมไม่ป้องป้องแป้งอะไรไม่จำเป็นใดๆทั้งนั้นมา โอ้แล้ว200แล้วเราจะโจมตีถึง300ไอ้2,300มันเป็นไปไม่ได้เลยเนี่ย <laughs> เราไม่มีบวกอะไรมั่งเลยอ่ะโถ่เอ้ยเปลี่ยนตัวนะครับวิเอาตัวแข็งสุดมาเลยอ่ะ 1,700 อ่ะ <laughs> บ้าสุดๆเลยนะสกอตไปเล็กนะครับเอาอย่างงี้ ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกถ้าคิดจะทำแค่นี้ โอเค ผมจะป้องกัน1 2นะครับแล้วก็เหลือไว้นี่ <laughs> แค่นี้ stack ก็ครบแล้ว <laughs> มีตัวเดียวก็พอแล้วมาเลย กล้าใส่ไหมล่ะ ดูดิมันจะโจมตียังไงนะครับถ้ามันโจมตี3ผมตายนะครับถ้ามันโจมตีน้อยกว่านั้นผมไม่ตายโจมตี3ว่ะโอเคผมตายนะครับ โดนก็ให้ แป๊บเดียวตายไป3ชีวิตแล้ววะ <laughs> เฮ้ยมันได้อย่างนี้เดี๋ยวเพราะผมไม่ป้องกันเลยนะครับ บ้าที่สุดนะครับ1 2 3 3 4 5โอ้ยมันโจมตีกัน6เลยเหรอ6นะครับโอเคแล้วก็ เหลือไว้2อ่ะไม่ป้องกันใดๆนะครับตายอย่าอยู่เลย <laughs> นี่นะไม่รู้จักคอมปีมีขาดซะบ้างนี่เรียบร้อยไปหนึ่ง เป็นไงล่ะ เห็นพิษสงความน่ากลัวของฉันหรือยัง 4,000 ก็ยังสยบมา ราชาเซกานะครับมาเลย เอ้ยสบายอ่ะ มันรู้ได้ไงโอ้มันต้องรู้สิ <laughs> เพราะเราเหลือ stack 2นะครับโอเค จัดการมันเลยไหม เฮ้ยไม่ได้ว่ะ ไม่น่าล้มได้นะครับผมจะทำอย่างนี้นะครับโอเคแล้วก็ป้องกัน2นะครับ <laughs> เพราะ stack มันเหลือเยอะเหลือเกินนะครับผมอาจจะโดน7ได้นะครับคอมปี้นะครับเอ้ยไม่ใช่โดโด้นะครับดังนั้นต้องเรียก stack มันก่อนนะครับโจมตี5นะครับ โดนแล้ว เหลือตัวเดียวชิบหายไวป่วงสุดๆ โจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4โจมตี5นะครับสบายแล้วเก็บไว้เพื่อนใช้ไม่ตายด้วยอ่ะ <laughs> ตายซะนี่นะ เรียบร้อยตัวเดียวตัวเล็กนี่แหละจัดการตัวใหญ่ๆหมดเลยทีเดียวมา โอ้โหมันคงปวดหัวมากเลยอะใครที่เจอกับผมเนี่ย <laughs> พูดตรงๆเลยคงปวดหัวจะจัดนี่โดนบังคับให้โจมตี4ด้วยนะครับ <laughs> ถ้าไม่โจมตี4นี่มันกลัวมันต้องกลัวผมป้องกัน3แน่ๆนะครับดูอาการแล้วนะครับโอ้โหนี่ผมใช้แบบตัวแบบสิ้นเปลืองมากแทบไม่ได้ป้องกันเลยนะครับโจมตี3ว่าเหลือไว้1แต่ก็เท่านั้นนะครับเพราะผมชนะทางด้วย <laughs> มาแล้ว โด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 พิฆาตของผมจัดการมันโดโดพิฆาต ให้มันรู้ถึงท่าไม้ตายสูงสุดของเราโอ้โหดูท่าจิกดิ <laughs> ประสานพลังในการจิกเรียบร้อยมีการหมุนตัวกันด้วยอ่ะ <laughs> วู้แก่งจะจัด ก็ได้แต้มอีกถล่มทลายเลยนะเพราะว่าใช้ตัวไม่เก่งมากเท่าไหร่ <laughs> โอเค มาขอแบงค์เขียวสุดท้ายแล้วกันนะครับตึ๊ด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 โอ้โหได้แต่เงินวันนี้เงินเต็มแล้วเต็มอีก โอเคก็เหลือเวลาแค่2นาทีนะครับซึ่งผมจะไม่ซัดแล้วนะเอาแค่นี้กันแล้วกันนะก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะสำหรับคนที่แบบว่าได้แล้วก็นอนมานะครับก็เป็นตัวจระเข้อีกตัวหนึ่งนะครับหรือว่าตะโขงนั่นเองนะครับที่แบบว่าโคตรจะเท่แล้วก็ขอให้ได้แบงค์เขียวกันเยอะๆนะครับส่วนใครที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับไม่เป็นไรนะครับลีกหน้ายังมีนะมันก็มาทุกสัปดาห์แหละมีตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ยเป็นเวลา1ปีนะ ฝ่าๆนะครับก็มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่ไม่มีลีกนะครับสัปดาห์หนึ่งนะครับนอกนั้นมีทุกสัปดาห์เลยนะครับเรียกว่าไม่ได้มีเว้นว่างกันเลยทีเดียวนะครับบางทีแบบว่าถ้าเราเติม VIP นะของ VIP บางทีบางสัปดาห์โดน2ทัวร์นาเมนต์เลยนะครับทั้งทัวร์นาเมนต์ธรรมดาแล้วก็ทัวร์นาเมนต์ VIP นะครับผมเหมือนที่ผ่านมานี่ VIP มันเปิดเป็นOviraptor เปิด Oviraptor ก่อนนะครับแล้วก็มาเปิดTwin the Big One นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไม่รู้พลาดป่ะ <laughs> Twin the Big One นั่นแหละถ้าจำไม่ผิดนะครับอ่ะยังไงก็ใกล้เวลาเต็มทีแล้วนะครับก็ อ่ะพรุ่งนี้แพ็คก็โอเคนะครับก็มี Utah Raptor นะครับแล้วก็สัตว์โลกล้านปีนะครับแล้วก็โอ้ยมีพี่เขียวด้วยเหรอไม่ได้แล้วพี่เขียวนี่โอ้โหต้องมาพร้อมกับแบงค์100อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็แพ็คนี้นะครับ ต้องมา50ยังไงก็ต้องฟาร์มกันจะจัดนะครับก็อย่าลืมนะครับอ่ะก็ ใกล้หมดเวลาเต็มแก่แล้วนะครับเตรียมนับถอยหลังกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่แบบว่าได้ก็ดีใจจัดๆเลย <laughs> ก็สู้ฟันฝ่ากันมานะครับใช้เวลาหลายวันเลยทีเดียวนะอ่ะ ก็ใกล้แล้วจริงๆนะครับอ่ะก็เหลือเวลาอีกแค่5วิแล้วนะครับ4 3 2 1 0หมดเวลาวู้ฮู้ไหนดูคนสุดท้ายดิโอ้ยเราเลื่อนไม่ได้แล้วว่ะตายแล้วกะว่าจะดูคนสุดท้ายว่าจะได้หรือเปล่านะครับอ่ะหมดเวลาแล้วนะครับผมก็ได้แล้วนะ GRYPOSUCHUS วู้ ปัด โอ้ย 2,500 500เงินไม่เอาได้ไหม <laughs> ให้คนอื่นเขาไปมั่งก็ได้นะอ่ะ GRYPOSUCHUS วู้ แทรนเจเดเบล 1,300นะครับแล้วก็ตามมาด้วยปอลา วู้ ตะโขงตัวแรกของผมนะครับ <laughs> ไหนดูค่า stat หน่อยอุ้ย มีพลังโจมตีต้อง 1,001 นะครับเลือด 2,100 นะครับโอ้โหเลือดก็ไม่ได้ขี้เหร่ว่ะ 2,100 ก็ถือว่าเยอะเลยนะครับโอ้โหแจ๋วแจ่มสุดๆนี่แหละมันตัวหน้าสายตีชัดๆ <laughs> โอเคขอเก็บหน่อยนะครับอ่ะก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วแหละก็หมดแล้วนะครับสำหรับลีกนะอ่ะก็พรุ่งนี้มีอะไรเดี๋ยวก็มาดูกันนะครับว่าผมจะตีแพ็คไหนมั่งอะไรมั่งนะครับอ่ะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยครับดีใจด้วยนะก็ขอพูดอีกครั้งหนึ่งแล้วกันสำหรับคนที่ได้นะสำหรับคนที่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะสำหรับผู้เล่นมือใหม่ที่แบบว่าเพิ่งจะเล่นนะครับก็ฟาร์มเยอะๆเชื่อพี่ดูของพี่ทรัพยากรซะก่อนฟาร์มกันไปเยอะๆนะแล้วก็เลือกตัวที่จะปั้นนะครับอย่าไปปั้นมั่วตัวซั่ว เรียกว่ายังไงอะสุ่มซั่วมั่วไปหมดนะครับมันจะทำให้เราหมดนะครับแล้วไม่มีตัวไหนตัวหนึ่งเก่งสักตัวนะครับ เรื่องง่ายๆแค่นี้อะไปพอจริงๆแล้วนะครับถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมด้วยทุกคนฝากกดกระดิ่งด้วยส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย